สวัสดีค่ะ แอนจาก Northernland and House เชียงใหม่ค่ะ วันนี้ค่ะ แอนพาทุกท่านค่ะ มาเยี่ยมชมบ้านเดี่ยวสร้างใหม่ในโครงการหรู โครงการ World Club Land นะคะ ซึ่งบอกว่าบ้านหลังนี้ค่ะ เขาได้รับการออกแบบจากสถาปนิกชื่อดัง แล้วก็ซินแสชื่อดังค่ะ ในเรื่องของการดูฮวงจุ้ยแล้วก็ศาสตร์ต่างๆ ดังนั้นการันตีได้เลยค่ะว่าบ้านหลังนี้อยู่แล้วมั่งคั่งร่ำรวยอย่างแน่นอนค่ะ เอาละค่ะ ก่อนที่เราจะไปเยี่ยมชมในบ้านนี่ ประตูของเขาค่ะเป็นประตูรีโมทนะคะ เพราะฉะนั้นเจ้าของบ้านใหม่มั่นอกมั่นใจได้เลย โอ้โห ฝนตกแดดออกก็ไม่ต้องเปิดประตูรถมาเปิดประตูด้วยตนเองนะคะ แล้วก็บริเวณด้านข้างก็มีประตูเล็กๆอีกหนึ่งประตูด้วยจ้ะ ซึ่งบอกว่า เอ่อ นอกจากจะมีประตูแล้วนี่เขาก็มีแบบในส่วนของสวนหย่อมด้วยนะคะ ในเรื่องของลานลานจอดรถนี่สามารถจอดรถได้สามคันเลยนะ สองคันสามคันเลยนะ โอ้โห ดูกว้างขวางแล้วก็บริเวณพื้นที่สเปซด้านหน้าเนี่ยค่ะ สามารถใช้จัดกิจกรรมใช้ทำกิจกรรมต่างๆได้เยอะมากๆเลยค่ะ นี่เข้ามาภายในบ้าน โอ้โห ให้ความรู้สึกร่มรื่นแล้วก็เย็นสบายมากๆเลย เอาล่ะ ด้านในบ้านจะเป็นยังไง และจะสวยขนาดไหน ตามไปชมพร้อมๆกันค่ะ โอ้โห เดินเข้ามาปุ๊บค่ะ นี่บอกว่าเป็นระบบเลี้ยงปลาคาร์ฟ แล้วเขากระซิบให้นิดนึงนะว่า ในนี้เนี่ยมีปลาคาร์ฟทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบแปด ตัว โอ้โห แล้วก็ในเรื่องของระเบียงไม้พวกเนี้ยค่ะ เป็นไม้เนื้อแข็งนะคะ นี่เป็นไม้เนื้อแข็งนะ สามารถนั่งสบายๆ นั่งปล่อยจอย ปล่อยใจหรือแบบอยากจะยกงานมาทำ อยากจะปิกนิกหน้าบ้านได้หมดเลย โอ้โห สวยมากๆ ตามไปดูในบ้านกันค่ะ เอาละค่ะ ซึ่งบอกว่าเดี๋ยวจะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมภายในบ้านนะคะ ประตูเข้าบ้านค่ะ ก็เข้าทางที่บอกว่าถูกตามหลักศาสตร์ของฮวงจุ้ยเลยนะคะ มาเยี่ยมชมด้านในของบ้านหลังนี้กันบ้างนะคะ ซึ่งบอกว่าบ้านหลังนี้ค่ะ ประกอบไปด้วย สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ ก่อนที่จะเข้าไปในบ้านนี่ โอ้โห เขามีการตกแต่งสไตล์แบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะคะ นี่ก็บอกว่าสามารถนั่งพักได้ หรือเจ้าของบ้านท่านไหนจะใช้มุมนี้ค่ะ เป็นมุมใส่รองเท้าแล้วก็นั่งพักรอสมาชิกในครอบครัวก็ได้เลย เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเขามีในเรื่องของตู้ใส่รองเท้านะคะ ซึ่งบอกว่าเป็นตู้ใส่รองเท้าแบบ built-in ขนาดใหญ่ ไว้รอต้อนรับเจ้าของบ้านใหม่เรียบร้อยแล้วค่ะ ก่อนที่จะพาไปเยี่ยมชมห้องอื่นๆของบ้านนะคะ นี่โอ้โห ความพิเศษของบ้านหลังนี้นะคะ ประตูหน้าต่างของเขาบานใหญ่มากๆเลย ซึ่งบอกว่าสามารถเปิดออกไปเพื่อรับลมด้านนอกได้ด้วยค่ะ เราไปดูโซนอื่นๆของบ้านหลังนี้กันบ้าง เดินเข้ามาอีกนิดนึง โอ้โห นี่บอกว่าเป็นห้อง multi room นะคะ ที่ค่อนข้างจะวางในเรื่องของ space ไว้อย่างลงตัวเลย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของนี่ ครัวค่ะ นี่ในเรื่องของครัวเนี่ยเขามีในเรื่องของอ่าอุปกรณ์ค่อนข้างครบเลย มีการ built-in เรียบร้อยเลยนะคะสำหรับชั้นติดผนังค่ะ ในเรื่องของซิงค์นะคะ แล้วก็นี่มีในเรื่องของลิ้นชักต่างๆ ให้คุณเนี่ยสามารถเก็บของได้ เคาน์เตอร์ค่ะ เคาน์เตอร์ครัว ใหญ่แล้วก็แข็งแรงมาก ใหญ่แล้วก็แข็งแรงมาก ขยับมาด้านนี้ค่ะ ก็จะเป็นในเรื่องของครัวไทยนะคะ ซึ่งบอกว่าครัวไทยเนี่ยเขาก็มีในเรื่องของเตานะคะ มีฮูดดูดควันค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเลย เขามีหน้าต่างนะคะ ระบายอากาศเรียบร้อยแล้วด้วยค่ะ แล้วก็ pan มาด้านนี้นะคะ เป็นห้องเก็บของขนาดใหญ่ค่ะ ให้เจ้าของบ้านคนใหม่เนี่ยสามารถใช้เก็บของได้เลย หลายๆท่านอาจจะสงสัย เอ๊ะ เห็นแต่เตา เห็นแต่ในส่วนของซิงค์แล้วตู้เย็นอยู่ตรงไหน นี่จะอยู่ในฟังก์ชันรวมๆโซนเดียวกับโซนครัวเลยนะคะ เขาจัดวางพื้นที่ได้อย่างลงตัวมากๆเลยค่ะ นอกเหนือจากนั้นแล้วขยับมานิดนึง โซนตรงนี้ค่ะ เจ้าของบ้านหลังใหม่เนี่ยค่ะ สามารถใช้โซนตรงนี้เนี่ยวางโต๊ะทานอาหารได้ ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะกลมโต๊ะเหลี่ยมนะคะ อย่างที่บอกไปว่าความพิเศษของบ้านหลังนี้เนี่ยในเรื่องของหน้าต่างของเขาเนี่ยมีหลากหลายบานค่ะ คุณสามารถเปิดหน้าต่างเพื่อที่จะรับลมจากด้านนอกได้ด้วยแล่นมาใกล้ๆกันค่ะ นี่ก็จะเป็นห้องนั่งเล่นนะคะ ซึ่งบอกว่าสามารถใช้ดูหนังฟังเพลงนะคะ ใช้ดูทีวีค่ะ แล้วก็สามารถใช้ห้องนี้เนี่ยร่วมกับสมาชิกในครอบครัวได้ด้วย รวมไปถึงนี่เขามีแบบระเบียงเล็กๆนะคะ กับห้องนั่งเล่นตรงนี้นี่สามารถใช้รับแขกหรือว่าใช้คุยงานได้ด้วยค่ะ แล้วก็ความพิเศษอยู่ตรงไหนรู้ไหมคะ ประตู ประตูเนี่ยค่ะสามารถเปิดออกไปค่ะ เพื่อที่จะไปชมวิวบ่อปลาคาร์ฟได้ด้วย โอ้โห อย่างที่บอกไปนะคะว่าบ้านหลังนี้ค่ะ ถูกออกแบบโดยสถาปนิกและก็สินแส ถูกต้องตามหลักฮวงจุ้ยทุกอย่างนะคะ เพราะฉะนั้นบ้านหลังนี้อยู่แล้วร่ำรวยมั่งคั่งมั่งมีอย่างแน่นอนค่ะ กลับเข้ามาภายในบ้านกันต่อค่ะ โอ้โห บ้านหลังนี้เนี่ยจะสังเกตเห็นว่าเพดานของเขาเนี่ยสูงโล่งโปร่งสบายนะคะ ดังนั้นเนี่ยระบายอากาศได้ดีแล้วก็ให้ความรู้สึกไม่อึดอัดเลย นอกเหนือจากนั้นแล้ว โอ้โห พัดลมเพดานสวยแล้วก็มีเอกลักษณ์มากๆค่ะ มาพร้อมกับไฟฝังผนังนะคะ ให้กับเจ้าของบ้านหลังใหม่นั่นเองค่ะ ในเรื่องของผนังของบ้านหลังนี้นะคะ นี่เขาก็มีการออกแบบค่ะ ให้สามารถใช้สอยพื้นที่ได้อย่างคุ้มค่ามากๆเลย นี่บอกว่าสามารถใช้วางของหรือว่าใช้เป็นตู้โชว์ได้ด้วยค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวจะพาทุกท่านค่ะมาเยี่ยมชมห้องน้ำสำหรับเป็นห้องน้ำรวมแล้วก็ห้องน้ำแขกกันบ้างของบ้านหลังนี้ โอ้โห ในเรื่องของโทนสีค่ะ เขาใช้โทนสีแบบคุมโทนแล้วค่อนข้างที่จะสบายตานะคะ ในเรื่องของสุขภัณฑ์ในห้องน้ำค่ะ ไม่ว่าจะเป็น เคาน์เตอร์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอ่างล้างมือล้างหน้า แล้วก็มาพร้อมกับกระจกบานขนาดใหญ่ค่ะ มีในเรื่องของโถฉี่สำหรับคุณสุภาพบุรุษนะคะ มีในเรื่องของชักโครกค่ะ แล้วก็นอกเหนือจากนั้นแล้ว แยกโซนแห้งโซนเปียกพื้นต่างระดับไว้อย่างชัดเจนค่ะ มาพร้อมกับฝักบัวนะคะ ที่สามารถปรับระดับน้ำได้อัตโนมัติ เครื่องทำน้ำอุ่นค่ะ แล้วก็ช่องสำหรับใช้วางอุปกรณ์ แล้วก็เครื่องอำนวยความสะดวกในการอาบน้ำต่างๆได้ด้วยค่ะ ออกจากห้องน้ำที่ใช้สำหรับรวมแล้วก็ห้องน้ำแขกมานะคะ แปลนมาด้านซ้ายมือค่ะ นี่บอกว่าเป็นห้องที่ใช้สำหรับซักล้างนั่นเองค่ะ ซึ่งบอกว่าสำหรับห้องนี้ค่ะ โอ้โห เขาได้วางในเรื่องของปลั๊กไฟนะคะ ต่อท่อต่อสายดินให้กับเจ้าของบ้านหลังใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะ เปิดประตูออกไปค่ะ โซนนี้เนี่ยก็สามารถใช้ตากผ้าได้เลยนะคะ รั้วรอบขอบชิดค่ะ และที่สำคัญให้ความรู้สึกเป็นส่วนตัวมากๆค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวจะพาทุกท่านค่ะไปเยี่ยมชมห้องนอนของบ้านหลังนี้กันบ้าง ที่ได้บอกไปนะคะว่าบ้านหลังนี้ค่ะ มีด้วยกันทั้งหมด สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ เริ่มต้นกันห้องนอนแรก อุ๊ย น่ารัก นี่บอกว่าเป็นห้องนอนสำหรับเตียงคู่ค่ะ เหมาะสำหรับรับแขกได้หรือบ้านไหนที่บอกว่ามีลูกมีสมาชิกอายุไล่เลี่ยกันนะคะ ก็จะมีในเรื่องของเตียงนอนค่ะ แล้วก็มีโต๊ะข้างเตียงโต๊ะกลางที่สามารถใช้ร่วมกันนะคะ พร้อมกับตู้เสื้อผ้านั่นเองค่ะ ซึ่งบอกว่าสำหรับบ้านหลังนี้ทุกหลังเนี่ยเขาจะมีในเรื่องของเครื่องปรับอากาศนะ มีไฟฝังเพดานนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกไปว่าจุดเด่นของบ้านหลังนี้ค่ะ ในเรื่องของหน้าต่างของเขาเนี่ยนะคะ เป็นหน้าต่างบานขนาดใหญ่ โอ้โห เปิดมาปุ๊บลมเย็นมากนี่ เปิดรับลมได้ค่ะ โอ้โห ลมเย็น ออกจากห้องนอนที่หนึ่งของบ้านหลังนี้มาค่ะ พาทุกท่านมาเยี่ยมชมห้องนอนที่สองกันต่อนะคะ โอ้โห ซึ่งบอกว่าห้องนอนที่สองค่ะ นี่ก็จะเป็นในเรื่องของเตียง ซึ่งบอกว่านี่เป็นเตียงคู่นะคะ ก็ในเรื่องของการจัดแต่งเนี่ยก็จะคล้ายๆกับห้องนอนที่หนึ่งนะคะ มีในเรื่องของเตียงค่ะ โต๊ะข้างเตียงนะคะ ตู้เสื้อผ้า หน้าต่าง พร้อมกับเครื่องปรับอากาศ แล้วก็ไฟติดเพดานค่ะ ห้องนอนแต่ละห้องของบ้านหลังนี้เนี่ยเขาจะให้ mood and tone หรือว่าความรู้สึกแตกต่างกันออกไปนะคะ ซึ่งบอกว่าห้องนอนห้องนอนที่สองของบ้านหลังนี้ นี่ติด wallpaper นะคะ ก็ให้ความรู้สึกอีกแบบหนึ่งต่างจากห้องนอนห้องนอนแรกเมื่อสักครู่นี้ค่ะ ออกจากห้องนอนที่สองของบ้านหลังนี้มาค่ะ จะพาทุกท่านค่ะมาเยี่ยมชมกับห้องนอน Master Bedroom ของบ้านหลังนี้ ซึ่งบอกว่าอีกหนึ่งความพิเศษของบ้านหลังนี้เขาบอกว่าในเรื่องของ Wi-Fi เนี่ยนะคะเขาติดตั้ง Wi-Fi ให้คุณฟรีติดตั้งทุกจุดเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ โอ้โห เดินเข้ามานี่บอกว่าเป็นห้องนอน Master Bedroom ค่ะ ก็จะให้ความรู้สึกคล้ายๆกับห้องนอนที่สองนะคะ ในเรื่องของเตียง ในเรื่องของ Wallpaper แต่ว่า Mood and Tone เนี่ยก็จะแตกต่างกันออกไปนั่นเองค่ะ มีหน้าต่างนะคะ มีเครื่องปรับอากาศค่ะ มีโต๊ะข้างเตียงนะคะสองฝั่ง และนอกจากนั้นแล้วนี่ มีปลั๊กไฟนี่สามารถชาร์จสมาร์ทโฟนขณะที่นอนหลับได้ด้วยเอาละค่ะ เดี๋ยวจะพาทุกท่านค่ะ ไปเยี่ยมชมโซนตู้เสื้อผ้าแล้วก็ห้องน้ำของห้องนอน Master Bedroom ของบ้านหลังนี้ตามมาค่ะ มาอยู่บริเวณโซน Walk-in Closet กันบ้าง โอ้โห นี่โซน Walk-in Closet เหมือนเป็นห้องหนึ่งห้องเลยอะ เป็นห้องหนึ่งห้องเลยอะค่ะ แล้วก็มีตู้เสื้อผ้าแบบว่า built in แล้วเรียบร้อย โอ้โห แล้วก็นี่ก็เป็นโซนที่บอกว่าใช้นั่งแต่งหน้าได้นะคะ มีปลั๊กฟงปลั๊กไฟเรียบร้อยแล้ว โอ้โห เหมือนเป็นห้องแต่งตัวหนึ่งห้องเลยอะออกจากห้องแต่งตัวแบบ walk-in closet มาค่ะ โอ้โห ความตื่นเต้นยังไม่จางหาย นี่บอกว่าเป็นโซนห้องน้ำนะคะ ซึ่งบอกว่าสำหรับโซนห้องน้ำเนี่ย นี่ให้ความรู้สึกแบบเป็นญี่ปุ่นญี่ปุ่นค่ะ เพราะว่าในเรื่องของอ่างอาบน้ำขนาดใหญ่นะคะ มีในเรื่องของ ฝักบัวนี่ซึ่งบอกว่าให้คุณสามารถปรับระดับในเรื่องของความแรงของน้ำได้นะคะ นอกเหนือจากนั้นแล้วเนี่ยเขายังมีในเรื่องของสเปซนะคะให้เจ้าของบ้านหลังใหม่เนี่ย สามารถมานั่ง feel แบบ อาบน้ำแร่แช่น้ำนม feel เหมือนแบบ อาบน้ำแร่ที่ญี่ปุ่นเลยค่ะ คือดูดีมากๆเลยอะ หลังจากที่เราเยี่ยมชมบริเวณโซนอาบน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะบริเวณห้องน้ำค่ะให้ความรู้สึก private แล้วก็เป็นส่วนตัวนะคะเพราะว่ามีกระจกกั้นค่ะมีในเรื่องของสุขภัณฑ์ครบเลยไม่ว่าจะเป็นโถฉี่สำหรับคนสุภาพบุรุษไม่ว่าจะเป็นชักโครกแล้วก็การตกแต่งก็ยังคงใช้โทนสีแบบสบายตามากๆค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับบ้านหลังนี้ค่ะบนพื้นที่ทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบหกตารางวาพื้นที่ใช้สอยสองร้อยห้าสิบตารางเมตรค่ะอย่างที่ได้บอกไปตอนต้นนะคะว่าบ้านหลังนี้ค่ะถูกออกแบบนะคะโดยสถาปนิกและซินแสชื่อดังค่ะดังนั้นนะคะมั่นใจได้เลยว่าถูกต้องตามหลักฮวงจุ้ยบ้านหลังนี้อยู่แล้วรวยอยู่แล้วปังแน่นอนค่ะสำหรับท่านไหนที่บอกว่าสนใจอยากจะเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ราคาเพียงแค่สิบห้าล้านบาทเท่านั้นเองค่ะรวมไปถึงนะคะสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดต่างๆเพิ่มเติมใต้นี้เลยค่ะกับ Northernland and House เชียงใหม่ค่ะอยากจะขายฝากอยากจะฝากขายในส่วนของอสังหาริมทรัพย์ inbox มาคุยกับเราได้รวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยค่ะ แล้วครั้งหน้าแอนและ Northernland and House เชียงใหม่จะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมบ้านหลังไหนและจะถูกอกถูกใจใครหรือเปล่าฝากติดตามและเป็นกำลังใจให้ด้วยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ